สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับ money PS นะครับ ตอนนี้เรามาในของแอปอ่า Hezhong Network นะครับผมซึ่งเว็บนี้ผมไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะครับผมผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงนะครับผมซึ่งผมจะมาอัปเดตในการถอนเงินนะครับผมว่ายังถอนเข้าไหมเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนอ่า เงิน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ส่วนแอปนี้นะครับผมก็วิธีในการทำงานเขามีบอกให้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ผมมีคลิปหลายๆคลิปที่ผมทำไปว่า เขาบอกขั้นตอนในการทำงานทำงานยังไงนะครับผมว่าถ้าใครโกงแล้วก็โดนแบนนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็เป็นสมาชิกของผมนะครับผมนะ ที่สมาชิกของผมก็คือคนที่ยังไม่โดนแบนนะครับผมแล้วก็สมาชิกคนที่โดนแบนนะครับผมสมาชิกคนที่โดนแบนก็คือสิบสามคนเนาะแล้วคนไม่โดนแบนก็อยู่ที่ยี่สิบสองคนนะครับผม โอเคนะครับผมนะ ถ้าไม่โดนแบนก็คือทำงานไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้เราก็มาในของการถอนเงินเลยนะครับผม ก็ มีอยู่ทั้งหมดอ่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปถอนกันเลยนะครับเดี๋ยวไปกดที่ถอนเงินเลยนะครับนะกดไปเลยนะครับผม ผมจะมาถอนว่าอ่ายังถอนแล้วก็แอปนี้ยังจ่ายอยู่ไหมนะครับผมแต่ใครที่จะมาทำแอปนี้ก็ควรพิจารณาตัวเองก่อนว่าอย่าทำหรือหรือไม่อย่าทำนะครับผมนะ โอเคนะครับผมผมก็จะถอนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าผมจะมาทำดูว่ายังถอนได้หรือเปล่านะครับผม โอเคชำระผ่านอ่ารหัสชำระผ่านเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนเนาะ เอาละนะครับผมก็ใส่รหัสเสร็จแล้วนะครับก็ทำการถอนเลยตอนนี้ครับเปลี่ยนการถอนขั้นต่ำที่ห้าสิบบาทมาเป็นสามสิบบาทแล้วนะถอนขั้นต่ำที่ห้าสิบบาทก็ เขาเปลี่ยนมาเป็นที่ถอนขั้นต่ำที่สามสิบบาทแล้วนะครับผมโอเคแล้วกดกดคำว่าแลกเปลี่ยนเลยนะครับผมโอ้ย กดแลกเปลี่ยนแล้วก็กดยืนยันนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ถอนแล้วนะครับผมก็ไปตรงที่รายละเอียดทำการเงินนะครับผมไปตรงที่รายละเอียดทำการเงิน แล้วก็รายละเอียดการถอนนะครับ โอเค หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม อ่าเราเขากำลังตรวจสอบอยู่ถ้าเข้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแล้วก็ลงพร้อมกันเลยนะครับผมนะก็ไม่เกินหนึ่งวันนี้แหละถอนวันไหนน่าจะได้วันนั้นเลยนะครับผม แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับเหมือนกันนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์เขาอาจจะช้าหน่อยเนาะ ก็ตรงนี้นะครับผมก็ ผมก็ได้เงิน หนึ่งพัน จาก จับอันดับผมได้อันดับที่หนึ่งผมก็ได้ หนึ่งพัน ประมาณนี้ทำงานใครอยากทำงานทำงานได้เยอะๆก็ ติดอันดับก็จะได้เติมได้เงินเหมือนกันอ่า โอเคเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอ่าแล้วก็ ว่าเงินเขายังจ่ายอยู่ไหมเนาะเดี๋ยวว่าลงพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมทุกท่านก็เดี๋ยวเราไปดูยอดเงินที่เมื่อกี้ที่ผมได้ทำการถอนไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเข้าไปที่รายละเอียดทางการเงินเลยนะครับผมนะแล้วก็ไปที่รายละเอียดการถอนเลยนะครับผมก็คือตรงเมื่อกี้ที่ผมถอนไปประมาณ เก้าโมงห้าสิบสี่นาทีเนาะก็เงินก็เข้าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูที่ธนาคารเลยนะครับผมว่าเงินเข้าไปที่ อ่าประมาณกี่ชั่วโมงนะครับเงินเข้านะครับผมเนาะ ส่วนรายละเอียดในการรับรายจ่ายจะประมาณนี้นะครับผมก็เมื่อกี้ก็ตรงนี้ครับผม สามพันห้า อ่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปที่ธนาคารกันเลยนะครับผมนะ นี่นะครับผมก็ให้ทุกคนเห็นนะครับผมว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ก็เงินเข้าไปที่อ่า สิบสามนาฬิกาเจ็ดนาทีเนาะก็ถือว่าถอนประมาณเก้าโมงก็ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ประมาณสี่โมงเนี่ยแหละ สี่โมง ห้าโมงเนี่ยแหละเงินก็เข้าไปแล้วนะครับผมก็ถือว่า ยังจ่ายดีอยู่นะครับผมก็ เป็นแอคเป็นแอค Hezhong Network ก็ยังจ่ายดีอยู่แต่ว่าในการทำงานก็แล้วแต่ว่าทุกคนชอบทำหรือเปล่าถ้าชอบก็สามารถทำได้แต่ถ้าไม่ชอบไม่จำเป็นต้องมาทำก็ได้นะครับผม นะครับผมนะก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมว่า ยังถอนได้เหมือนเดิมแล้วก็ยังจ่ายดีเหมือนเดิมนะครับผมโอเคก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถกดลิงก์จากใต้คลิปแล้วก็ ไปดูวิธีในการสมัครได้นะครับผมกดลิงก์แล้วก็มาสมัครได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็รหัสแนะนำก็อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย